ดแล้ว ก็ได้ครบไปอีกเซตหนึ่งเนาะ อะไรประมาณนั้น จะพยายามไม่ให้เสียจังหวะเนาะจะได้ไม่ชน แต่บางทีก็เล่นๆไปมันก็ชนอะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะ ครบไปอีกหนึ่งเซตนะ ก็นี้ได้แม่เหล็กนะ ดึงดูดอะไรดึงดูดได้นะ แต่ว่า ดึงดูดหัวใจ ไม่ได้สักทีเนาะ